หญิงชราคนหนึ่งชื่อยายจันใจดีมากกับทุกคน เธอเลี้ยงหลานแทนลูกสาวที่เสียไป คอยช่วยคนในหมู่บ้านโดยไม่เคยปฏิเสธ ไม่ว่าจะเป็นยืมเงินขอยืมแรง หรือแม้แต่ทำอาหารให้ผู้ป่วยฟรีๆ ทุกคนรักเธอ แต่ไม่มีใครเคยถามว่าเธอเหนื่อยไหม ในบางวันยายจันนั่งไอจนเหนื่อย แต่พอมีคนมาขอให้ช่วยงานศพ เธอก็ลุกไปทั้งที่ยังไม่ได้กินข้าว เธอบอกตัวเองว่า เราไม่เป็นไรหรอกใจดีไว้ จะได้บุญ เธอมีถ้วยชาที่สามีเคยให้ไว้ เป็นของชิ้นเดียวที่เธอรักมาก แต่วันหนึ่งเด็กในหมู่บ้านมาหยิบ แล้วทำหล่นจนร้าว ยายจันไม่ว่าเด็กคนนั้น เธอยิ้มบอกว่าไม่เป็นไรแค่ของนอกกาย แต่คืนนั้นเธอร้องไห้เงียบๆ เพราะรู้ว่า เธอไม่เคยพูดคำว่าไม่กับใครเลย แม้ในเรื่องที่เจ็บที่สุด วันถัดมา เด็กชายคนหนึ่งมานั่งกินขนมด้วย เขาถามเบาๆ ว่า ยายจันใจดีกับทุกคน แล้วใจดีให้ตัวเองบ้างหรือยัง ยายนิ่งไปนาน ก่อนจะยิ้มทั้งน้ำตา วันต่อมาเธอเริ่มปฏิเสธบางสิ่งด้วยรอยยิ้ม เธอทำข้าวต้มแค่หม้อเล็ก ไม่ทำแจกทั้งหมู่บ้าน เธอเริ่มนอนพักบ้าง เริ่มให้เวลาอยู่กับตนเอง และถ้วยชาร้าวนั้น เธอใช้เป็นแจกันประดับดอกไม้ ราวกับบอกว่า รอยร้าวก็มีค่าถ้าเราเห็นมันด้วยเมตตา ข้อคิดธรรมท้ายเรื่อง ใจดีไม่ใช่การลืมตัวเอง แต่คือการใส่ใจผู้อื่น โดยไม่ทิ้งหัวใจของตน เมตตาแท้ ต้องเผื่อไว้ให้ตัวเองบ้าง เพราะผู้ที่เหนื่อยที่สุดจากการแบกทุกคนไว้ คือใจเราเอง